สวัสดีครับผมหกล้อตีนดงสายลั่น หลังจากได้เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันขึ้นไปแล้ว หกล้อมาสองคัน ครับ เดี๋ยวจะเริ่มตักกันเลยครับเพราะว่า วิ่งยังไม่แน่ใจว่าวิ่งกี่คันครับ งาน ห้าสิบเที่ยวครับ รถมาสองคันครับ ยังไม่รู้จะมาเพิ่มไหม ถ้างานห้าสิบเที่ยวรถอย่างน้อยๆต้องคันละยี่สิบห้าครับ <laughs> งานห้าสิบเที่ยวนี้ เอาหินมากั้นก่อนลูกพี่เอ้ย โอ้ไม่เอาหินเลย ลองเรียกรถลงมาครับ นะครับรถลงมาแล้วหนึ่งคัน ดินก็ใส่เต็มอุ้มครับจะพาไปดู ข้างบนครับ นะครับตักสุดบูมนะครับพี่น้องเอาแค่นี้แหละ บ่อก็ เอาเยอะเดี๋ยวมันจะ ถล่มหมดครับบ่อ ก็ตักใส่รถ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงครับ ฮีโน่ ยามเช้าครับเที่ยวแรกครับ เพิ่ง เพิ่งจะเติมน้ำมันเสร็จครับก็ย้ายกลับมาบ่อนี้นะครับเพราะว่าบ่อนั้น เดี๋ยวหน้าฝนถึงไปครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่งานจะน้อยครับก็เดี๋ยวไปหน้าฝนก็แล้วกัน ใส่งานเที่ยวครับ มันไปใกล้ไปจะเห็นว่าสุดบูมไม่ได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวเขาเบี่ยงมาโดนเรา บูมอาร์มมงกีมันจะโดนเราได้อันตรายครับ ก็เที่ยวแรกเลยนะเนี่ย รีบมาเลยครับเดี๋ยวมันจะร้อนครับบรรยากาศจะร้อน ไป อีกสักหน่อยนะเขาว่า ขุด สโลปลงครับ ดิ่งดิ่งไม่ได้เดี๋ยวพันพัง เดี๋ยวคันจะพัง สีคันนี้สว่างเลยสวยครับคันนี้ ไปครับ ไม่ดูขึ้นบ่อครับเสียงท่อไม่ได้แต่งครับท่อเดิม มาแล้วครับคันที่สามของเรา ขึ้นนิ่มๆครับ สามคันแล้วสามคันแล้ว คนขับแมคโครกลัวรถมาน้อยครับเพราะงานมัน ไม่เยอะอยากให้มันใส่เร็วๆครับ คือตรงนี้จะเอาถึงแค่สุดขอบนี้ครับดิน ข้างบนนี้ไม่ขุด ไปขุดบ่อเก่าทางด้านบนนั่นที่มีท่อมองเห็นไหมมันมืดเปล่าครับ ขุดข้างบน เปิดบ่อเก่าครับ น้ำล้นแล้ว มาดูกันต่อครับ ไปปิดน้ำมาเมื่อกี้ ลดน้ำครับน้ำมันล้น อันนี้แก้มเลดครับ เราไปดูมุมล่างดีกว่าครับ ดูมุมนี้ครับ อันนี้ท่อคันนี้แต่งมาครับ ขอนั่งแล้วกันครับ ร้อน ท่อแฝดสองครับแต่ว่ามันไม่ค่อยลั่น อันนี้ เดก้าครับ ถ้าใส่นาซานี่สวยเลยครับคันนี้ อ่า ท่อนี่ออก ใบเดียวครับข้างบนอันล่างไม่ออกครับ ต่อกับ ฟูโซ่ครับ หลงมาคันเดียวครับในบ่อ มีฟูโซ่คันเดียว เครื่องไม่แน่ใจครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นนักฟูโซ่ อ่า รอบเร็วครับคันนี้ เดี๋ยว กระปองน่าจะไปรดน้ำครับรดน้ำบนถนนฝุ่นมันเยอะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกับแคทครับอย่าลืมกดติดตามให้กับหกล้อตีนดงสายลั่นครับ นี่ก็ลากันเลยครับสวัสดีครับ